สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้ก็มา พบกับวิชาสังคมศึกษานะคะ อ่ะในในชั่วโมงนี้ก็จะเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะคะลูก อยู่ในเรื่องพุทธสาวก แล้วก็ชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ อ่ะในตัวชี้วัดนี้นะคะ หนึ่งค่ะ ชื่นชมและบอกแบบอย่างการดำเนินชีวิต และข้อคิดจากประวัติสาวก ชาดก เรื่องเล่า และศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนดนะคะลูก อ่ะ ผังสาระการเรียนรู้ พุทธสาวก ชาดก และพุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะคะ แบ่งออกเป็นสามกิจกรรมในหน่วยการเรียนรู้นี้ที่เราจะต้องเรียนนะคะ หนึ่งค่ะ พุทธศาสนิกชนตัวอย่าง พุทธสาวก และก็ชาดกนะคะลูก กิจกรรมที่เราจะต้องเรียนก่อนในเรื่องนี้ก็คือพุทธสาวก ครูป๋อมให้ชมคลิปวิดีโอก่อนเรียน แล้วเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติม อ่ะ จะให้ชมคลิปวิดีโอพุทธสาวกที่เป็นตัวอย่าง ของสามเณรสังกิจจะนะคะ อ่า ตั้งใจดูนะคะลูก แล้วเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมในเนื้อหาที่เราจะเรียนในเรื่องนี้ต่อไปนะคะ อ่า ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้าง ได้กลับไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ ซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำมาเรียนกันในวันนี้คือ เรื่องพุทธสาวกอีกหนึ่งท่าน ก็คือสามเณรสังกิจจะครับ น้องๆ พุทธสาวกก็คือ ผู้ที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนามาก ถือเป็นผู้ที่ช่วยเผยแผ่พระธรรมให้เกิดประโยชน์สุขแก่ผู้คนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การเรียนรู้เรื่องพุทธสาวกจึงมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นกับคำว่าพุทธสาวกนะครับ ไม่น่าแปลกใจหรอกครับ เพราะในชั้นป หนึ่ง และป สอง เราเคยได้เรียนกันไปแล้ว ซึ่งในแต่ละชั้นปี พุทธสาวกที่นำมาเรียนก็ล้วนแตกต่างกันออกไป
น้องๆ คะ เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสามเณรสังกิจจะ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ
สามเณรสังกิจจะเป็นบุตรธิดาเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ในขณะที่อยู่ในท้องมารดานั่นเอง มารดาได้เสียชีวิตลง ญาติพี่น้องจึงนำนางไปเผา ในขณะที่ไฟกำลังไหม้ร่างกายของนางอยู่นั้น เป็นอัศจรรย์ที่ไฟไม่ไหม้ส่วนท้อง พวกสัปเหร่อได้ใช้หลาวเหล็กแทงส่วนท้องที่ไฟไม่ไหม้นั้น เสร็จแล้วก็กลบด้วยถ่านเพลิง ปลายหลาวเหล็กได้ไปกระทบที่หางตาของทารกนั้นพอดี พอกลบถ่านเพลิงเข้ากับส่วนที่ยังไม่ไหม้แล้ว ก็พากันกลับบ้านด้วยหวังว่าพรุ่งนี้ค่อยมาดับไฟเก็บอัฐิ ซึ่งขณะนั้นไฟได้ไหม้ร่างกายของมารดานั้นหมดสิ้น เว้นเฉพาะทารกน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิตอยู่ได้อย่างปาฏิหาริย์
เช้าวันรุ่งขึ้นพวกสัปเหร่อมาดับไฟเห็นเด็กนอนอยู่โดยไม่เป็นอันตรายจึงเกิดความอัศจรรย์ใจแล้วอุ้มกลับบ้านไปให้พราหมณ์ทำนายชีวิตเมื่อพราหมณ์เห็นเด็กจึงทำนายทักออกเป็นสองด้านด้านที่หนึ่งถ้าเด็กคนนี้อยู่ครองเรือนพวกเครือญาติเจ็ดชั่วโคตรจะไม่มีวันยากจนหรือด้านที่สองเด็กคนนี้ออกบวชจะมีพระห้าร้อยรูปเป็นบริวารพวกญาติจึงตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าสังกิจจะเพราะหางตาเป็นแผลเพราะถูกเหลาเหล็ก
เมื่อสังกิจจะมีอายุได้เจ็ดขวบ ก็ได้ทราบประวัติของตนเองจากปากของเด็กเพื่อนบ้าน จึงมีความปรารถนาจะออกบวช พวกญาติญาติจึงพาไปขอบวชจากพระสารีบุตร
สมัยนั้นมีบุตรชาวเมืองสาวัตถีประมาณสามสิบคนได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ขอบวชเมื่อบวชได้ห้าพรรษาและเรียนปัสนากรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วจึงมีความประสงค์อยากพากันไปปฏิบัติธรรมณป่าแห่งหนึ่งจึงพากันมาทูลลาพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์เกรงว่าพระภิกษุจะไม่บรรลุธรรมเห็นมีแต่สามเณรสังกิจจะเท่านั้นที่จะช่วยเหลือพวกพระภิกษุเหล่านี้ได้พระองค์จึงรับสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นไปอำลาพระสารีบุตรก่อนแล้วค่อยไป
พวกภิกษุได้ไปลาพระสารีบุตร พระเถระทราบความในว่าภิกษุเหล่านี้จะเจอกับอะไร จึงเอ่ยปากมอบสามเณรสังกิจจะให้ไปด้วย พวกภิกษุก็รีบปฏิเสธ เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นภาระไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม พระเถระจึงตัดสินใจบอกให้ทราบว่า สามเณรนี้จะไม่เป็นภาระของพวกเธอ พวกเธอต่างหากจะเป็นภาระของสามเณร พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดีจึงส่งพวกเธอมาลาเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกภิกษุจึงจำเป็นต้องพาสามเณรไปด้วย รวมกันเป็น สามสิบเอ็ด รูป จากนั้นภิกษุทั้งหมดก็อำลาพระเถระแล้วก็ออกเดินทาง ภิกษุทั้งหมดได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกชาวบ้านเหล่านั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงนิมนต์ให้อยู่จำพรรษา พร้อมรับปากจะพากันอุปถัมภ์บำรุงตลอดพรรษา พวกภิกษุเหล่านั้นจึงรับนิมนต์
ในวันเข้าพรรษา พวกภิกษุได้ตั้งประสงค์กันไว้ว่า ยกเว้นเวลาเช้าบิณฑบาตและเวลาเย็นบำรุงพระเถระเท่านั้น เวลาที่เหลือให้ปฏิบัติธรรม ห้ามอยู่ด้วยกันสองรูป เดี๋ยวจะไม่มีสมาธิในการปฏิบัติธรรม ภิกษุทั้งหมดตั้งประสงค์ไว้ว่าจะบรรลุธรรมให้ได้ภายในพรรษานี้ ถ้าภิกษุรูปใดไม่สบาย ให้ตีระฆังส่งสัญญาณบอก พวกเราจะมาปรุงยาถวายเมื่อตกลงกติกากันได้แล้ว จึงแยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม
ต่อมาวันหนึ่ง มีชายยากไร้คนหนึ่งหนีภัยแล้งมาจากต่างเมือง หวังเดินทางไปขอพึ่งพาลูกสาวอีกเมืองหนึ่ง ชายยากไร้ผู้นั้นได้เดินผ่านมาถึงหมู่บ้านนั้นด้วยอาการอิดโรย ขณะนั้นพวกพระภิกษุได้กลับมาจากบิณฑบาตกำลังจะฉันเช้าพอดี พระภิกษุพบเห็นจึงเข้าไปสอบถาม เมื่อทราบเรื่องแล้วจึงเกิดความสงสารโยมที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว จึงบอกให้ไปหาใบไม้มาจะแบ่งอาหารให้ ชายคนนั้นก็หาใบไม้มา พระภิกษุเหล่านั้นจึงแบ่งอาหารให้ หลังกินข้าวอิ่ม ชายยากไร้จึงสอบถามพวกท่านว่า พวกท่านมีกิจนิมนต์หรือไร เหตุใดพระคุณเจ้าจึงได้อาหารมามากมายขนาดนี้ พระภิกษุกล่าวตอบว่า ไม่มีหรอกโยม เป็นเรื่องปกติของที่นี่ ชายยากไร้จึงคิดว่าเราทำงานแทบตายก็ไม่ได้กินอาหารดีเช่นนี้ จะไปอยู่ที่อื่นให้ลำบากทำไม อยู่อาศัยกับพระพวกนี้สบายดีกว่า จึงขออาศัยอยู่ทำวัดและช่วยเหลือพระสงฆ์ด้วย พวกพระภิกษุก็อนุญาต เขาขยันทำงานช่วยเหลือพระภิกษุเหล่านั้นเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือน ชายยากไร้ผู้นั้นกลับคิดถึงลูกสาวจึงแอบหนีออกจากที่พักสงฆ์ไปโดยไม่บอกกล่าวอำลาแก่ผู้ใด เพราะเกรงว่าพระสงฆ์จะไม่อนุญาต ระหว่างทางที่ชายยากไร้นั้นไปจะต้องผ่านป่าดงใหญ่ ซึ่งในป่าดงนั้นมีโจรห้าร้อยคนที่ได้บนบานกับเทวดาไว้ว่าจะถวายร่างกายมนุษย์ภายในเจ็ดวัน ซึ่งหกวันที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเดินเข้ามาในป่าแห่งนี้ จนกระทั่งวันที่เจ็ดเมื่อชายยากไร้นั้นเดินผ่านเข้าไปกลางดง ชายยากไร้ผู้นั้นจึงถูกพวกโจรจับตัวมัดไว้ เตรียมที่จะทำพิธีพลีกรรมแก่เทวดา ชายยากไร้ตกใจกลัวตายจึงร้องขอชีวิตไว้และเสนอกับโจรไปว่าเขาเป็นคนยากไร้เทวดาอาจจะไม่ชอบใจหรอก ต่างกับพวกพระภิกษุซึ่งเป็นผู้มีศีลกุศลสูงเทวดาท่านน่าจะชอบใจมากกว่า โจรได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจบุกไปจับพวกภิกษุมาทำพลีกรรมแทนชายยากไร้ผู้นี้ ชายยากไร้ได้พาพวกโจรไปที่สำนักสงฆ์แล้วออกอุบายตีระฆังให้พวกภิกษุเข้าใจว่ามีภิกษุไม่สบายและแล้วก็เป็นไปตามนั้น พระภิกษุก็ออกมารวมตัวกันที่ศาลาเมื่อกลุ่มหัวหน้าโจรเห็นพระภิกษุจึงประกาศให้ทราบว่าพวกเขาต้องการภิกษุหนึ่งรูปเพื่อไปทำพลีกรรม พระทั้งสามสิบรูปได้ยินคำขอจากหัวหน้าโจรก็ต่างอาสาไปตายทั้งสิ้นแต่ก็ตกลงกันไม่ได้สามเณรกิจจะจึงขออาสาไปกับพวกโจรด้วยตนเอง พวกภิกษุก็ไม่ยอมเนื่องจากสามเณรเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรจึงเกรงว่าพระเถระจะตำหนิได้ สามเณรสังกิจจะทราบดีว่าภิกษุทั้งสามสิบรูปไม่อยากให้ตนตามกลุ่มโจรไปจึงบอกกับภิกษุทั้งหมดว่าพระพุทธเจ้าและพระอุปัชฌาย์ให้ตนมาก็เพื่อมาแก้ปัญหานี่เองจึงยกมือไหว้พวกภิกษุทั้งหมดแล้วเดินตามพวกโจรไป จากนั้นหัวหน้าโจรได้นำสามเณรสังกิจจะไปที่ดงนั้นและตระเตรียมพิธีพลีกรรม หลังทำพิธีกรรมเสร็จหัวหน้าโจรจึงถือดาบเดินเข้าไปหาสามเณรสังกิจจะเพื่อตั้งใจจะตัดคอ สามเณรสังกิจจะก็นั่งเข้าฌานอยู่นิ่งๆหัวหน้าโจรก็ฟันดาบลงไปที่คอสามเณรอย่างเต็มแรงแต่ปรากฏว่าดาบเกิดงอขึ้นมา แต่หัวหน้าโจรกลับเข้าใจว่าดาบของตนไม่ดีจึงยกดาบขึ้นแล้วฟันใหม่อย่างเต็มแรงอีกครั้งปรากฏว่าดาบเล่มนั้นพับม้วนจนถึงด้าม หัวหน้าโจรตกใจมากเมื่อเห็นปาฏิหาริย์เช่นนี้เกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งว่า ดาบเราฟันหินยังขาดแต่บัดนี้ทำไมจึงได้งอพับดังใบตาล ดาบเล่มนี้ไม่มีจิตใจยังรู้คุณของสามเณรแต่เราซึ่งมีจิตใจยังไม่สำนึกเสียอีก หัวหน้าโจรจึงทิ้งดาบลงแล้วรีบคุกเข่าลงกราบสามเณรพร้อมถามว่าเณรน้อยคนเป็นพันเห็นพวกผมแล้วต้องตัวสั่นวิ่งหนีไป แต่สำหรับท่านแล้วแม้เพียงความสะดุ้งแห่งจิตก็มิได้มีเลยหน้าตาก็ผุดผ่องแจ่มใส ทำไมท่านจึงไม่ร้องขอชีวิตเล่า สามเณรออกจากฌานแล้วแสดงธรรมแก่หัวหน้าโจรว่าโยมธรรมดาอัตภาพของพระอรหันต์เป็นเหมือนของหนักวางอยู่บนศีรษะ พระอรหันต์เมื่ออัตภาพนี้แตกไปย่อมยินดี พระอรหันต์จึงไม่กลัวตายทุกทางใจย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์พระอรหันต์จึงไม่มีความห่วงใยแต่เป็นผู้ก้าวล่วงภัยทุกอย่างได้แล้ว หัวหน้าโจรพอได้ฟังคำสามเณรแล้วจึงสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดไหว้สามเณรแล้วขอบวชเป็นศิษย์ทั้งหมด สามเณรสังกิจจะได้ยินเช่นนั้นจึงใช้ดาบของโจรเหล่านั้นตัดผมและชายผ้าของโจรเหล่านั้นแล้วให้บวชเป็นสามเณรด้วยการถือศีลสิบ เสร็จแล้วสามเณรสังกิจจะก็พากลุ่มโจรที่เพิ่งบวชเป็นสามเณรเหล่านั้นกลับไปยังที่พักสงฆ์เพื่อให้พระภิกษุทั้งหมดทราบว่าตนปลอดภัย หลังจากนั้นสามเณรสังกิจจะก็ได้อำลาพวกภิกษุเพื่อพาสามเณรเหล่านั้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้รู้เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างดีจึงได้แสดงธรรมเทศนาว่าผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวยังประเสริฐกว่าการทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปี หลังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาจบ สามเณรเหล่านั้นได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆซาบซึ้งเรื่องของสามเณรสังกิจจะกันหรือเปล่า ในตอนท้ายน้องๆเห็นหรือเปล่าครับว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาไว้ว่าผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวยังประเสริฐกว่าการทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปี ประโยคนี้หมายความว่าคนเราเมื่อเกิดมานั้นควรสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมแม้จะมีชีวิตไม่นานก็จะเกิดความประเสริฐต่างกับคนเราที่เกิดมาแล้วทำความชั่วแม้จะมีชีวิตอยู่ได้นานก็จะถือว่าชีวิตนั้นไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย เห็นอย่างนี้แล้วน้องๆอย่าลืมหมั่นทำความดีกันนะครับ สิ่งดีๆจะได้ติดตัวน้องๆกันไปตลอด ข้อคิดที่เราได้จากพุทธสาวกเรื่องสามเณรสังกิจจะคือความเสียสละ ถ้าน้องๆรู้จักเสียสละก็ทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมคลิปวิดีโอไปแล้ว หมั่นทำความดี ความดีจะติดตัวเรานะคะลูก อ่า เหมือนสามเณรสังกิจจะ ข้อคิดในเรื่องที่เรียนชมไปใช่ไหมคะ ความเสียสละเนี่ย ถ้าทุกคนเสียสละ ก็จะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข อ่า มาค่ะ เดี๋ยวครูป๋อมจะอธิบายเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอที่นักเรียนดูแล้วนะคะ พุทธสาวกเนี่ยหมายถึงผู้ที่ปฏิบัติตนเนี่ยตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและได้บรรลุมรรคผลนะคะลูกอ่าอย่างเช่นสามเณรสังกิจจะ ที่เขายกตัวอย่างมาให้ดูอ่าสามเณรสังกิจจะเนี่ยเป็นบุตรของลูกสาวเศรษฐี ขณะมารดาท้องแก่ได้เสียชีวิตลงนะคะญาติจึงนำศพเนี่ยไปให้สัปเหร่ออ้าวคำว่าสัปเหร่อก็คืออะไรคะลูกสัปเหร่อก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับศพ ตั้งแต่พิธีมัตราสัง จนกระทั่งนำศพไปฝังหรือไปเผานะคะอ่า จัดการเผาที่ป่าช้าโดยไม่รู้ว่าเด็กในครรภ์ยังมีชีวิตอยู่ ขณะเผาศพสัปเหร่อได้เอาตะขอพลิกศพค่ะไปมาเพื่อให้ไฟไหม้ทั่วถึงนะคะ จนตะขอเนี่ยไปเกี่ยวถูกหางตาเด็ก ทำให้ได้ยินเสียงเด็กร้อง สัปเหร่อนะคะจึงรีบนำเด็กขึ้นมาด้วยความอัศจรรย์ใจที่ยังมีชีวิตอยู่และได้นำกลับไปมอบให้ญาติเลี้ยงดู โดยตั้งชื่อว่าสังกิจจะสังกิจจะก็แปลว่าเกี่ยว เพราะหางตาถูกตะขอเกี่ยวไงคะลูก เมื่ออายุเจ็ดขวบ สังกิจจะได้ขออนุญาตพ่อเลี้ยงบรรพชาเป็นสามเณรในสำนักของพระสารีบุตรค่ะลูกไปค่ะ อ่าแล้วสังกิจจะเป็นผู้มีบุญนะคะสะสมมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อรับการบรรพชาบรรพชาหมายถึงการบวชเป็นสามเณรนะคะลูก จากพระอุปัชฌาย์นะคะหมายถึงพระผู้เป็นประธานการบวช และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในขณะปรงผม เหตุการณ์ที่สำคัญคราวหนึ่ง มีพระสงฆ์บวชใหม่ประมาณสามสิบรูปศึกษาธรรมะในสำนักของพระพุทธเจ้า และเมื่อมีความรู้พอสมควรแล้วนะคะ ต้องการที่จะปฏิบัติธรรมในป่าเพื่อแสวงหาความสงบ จึงพร้อมใจกันไปทูลลาพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าจะเกิดเหตุร้ายแก่พระสงฆ์เหล่านี้ จึงรับสั่งให้พระสงฆ์ไปลาพระสารีบุตรก่อนนะคะอ้าวอย่างเช่นในภาพพระสงฆ์สามสิบรูปเนี่ย ขออนุญาตพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติธรรมในป่าอ่า พระสารีบุตรทราบ พระประสงค์ของพระพุทธเจ้าจึงให้สามเณรสังกิจจะเดินทางไปด้วย พระสงฆ์เกรงว่าสามเณรจะเป็นภาระทำให้ไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า สามเณรสังกิจจะจะไม่เป็นภาระของพวกท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้จึงส่งพวกท่านมาลาเรา พระสงฆ์จึงจำเป็นต้องพาสามเณรสังกิจจะไปด้วย เมื่ออำลาพระสารีบุตรแล้วทั้งหมดจึงออกเดินทางอ่ะพอเดินทางแล้วนะคะเมื่อเดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านมีความเลื่อมใสศรัทธา จึงนิมนต์ให้พระสงฆ์อยู่จำพรรษา พร้อมรับปากจะพากันอุปถัมภ์บำรุงตลอดพรรษา พระสงฆ์เหล่านั้นจึงรับนิมนต์ค่ะลูกในวันเข้าพรรษาพระสงฆ์ได้ตั้งกติกากันไว้ว่าจะไม่อยู่รวมกลุ่มกันจะแยกกันไปปฏิบัติธรรม ยกเว้นเวลาบิณฑบาตอ่าถ้าพระสงฆ์รูปใดเจ็บป่วยให้ตีระฆังบอกนะคะเพื่อจะได้มาช่วยเหลือกันอ่าอย่างเช่นแยกกันอยู่นะคะเห็นไหมคะลูกอย่างในภาพพระสงฆ์ปฏิบัติธรรมในป่านะคะอ่าอ่ะวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งต้องการจะเดินทางไปหาลูกสาวที่ต่างเมือง ขณะเดินทาง เดินผ่านมาถึงหมู่บ้านนั้น ด้วยอาการอิดโรย ซึ่งเป็นเวลาที่พระสงฆ์ได้กลับมาจากบิณฑบาต เมื่อพบชายผู้นั้นจึงได้สอบถาม เมื่อทราบเรื่องแล้วเกิดความสงสารจึงแบ่งอาหารให้ หลังรับประทานอาหารอิ่มแล้วชายยากไร้ก็สอบถามพระสงฆ์ว่า มีกิจนิมนต์หรือไรพระคุณเจ้าจึงได้อาหารมากมายขนาดนี้ พระสงฆ์ตอบว่าไม่มีหรอกโยมเป็นเรื่องปกติของที่นี่ ชายยากไร้คิดว่าเราทำงานแทบตายก็ไม่ได้กินอาหารดีเช่นนี้ จะไปอยู่ทำไมที่อื่นขออาศัยอยู่กับพระสงฆ์เหล่านี้สบายดีกว่า คิดได้ดังนั้นจึงขออาศัยอยู่ และคอยอุปถากอุปถากนั่นหมายถึงดูแลรับใช้พวกพระสงฆ์ก็ขอก็อนุญาตนะคะลูก อ่ะเมื่อเวลาผ่านไปชายยากไร้คิดถึงลูกสาวจึงแอบหนีไปโดยไม่บอกกล่าว เพราะเกรงว่าพระสงฆ์จะไม่อนุญาต ชายยากไร้เดินเข้าไปในป่าที่มีโจรห้าร้อยค่ะลูก มีอยู่ห้าร้อยคนเลยนะคะอยู่ในขณะนั้น โจรได้เตรียมบนบานเทวดาว่าจะถวายพลีกรรม พลีกรรมหมายถึงการบูชาพิธีบูชาค่ะ เมื่อชายยากไร้เดินมาถึงก็ถูกโจรจับตัวไว้เขาตกใจกลัว ตายจึงได้ร้องขอชีวิตค่ะ และต่อรองว่าควรจับพระภิกษุมาทำพลีกรรมจะดีกว่าเพราะเป็นผู้ทรงศีล เทวดาท่านจึงจะชอบ อ่าโจรทั้งหมดเห็นด้วยนะคะจึงบอกให้ชายยากไร้เนี่ยนำทางไปหาพระสงฆ์เพื่อไปถึงนะคะ เมื่อไปถึงเขาได้ตีระฆังค่ะ พระสงฆ์จึงมารวมกัน เพราะเข้าใจว่ามีพระสงฆ์อาพาธคำว่าอาพาธแปลว่าป่วยนะคะลูก หัวหน้าโจรเนี่ยจึงบอกว่าจะนำตัวพระสงฆ์รูปหนึ่งไปทำพลีกรรม พระสังฆเถระเนี่ยจึงขอสละชีวิต พระสงฆ์ที่เหลือไม่ยอมให้พระสังฆเถระเนี่ยไป ต่างยอมสละชีวิตของตนเองเนี่ยแทนนะคะอ่า สามเณรสังกิจจะจึงขออาสาไปค่ะ พระสงฆ์ต่างไม่ยอมสามเณรสังกิจจะเนี่ยจึงให้เหตุผลว่าที่พระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรเนี่ยให้ตนเดินทางมาด้วยนั้นเพราะรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้สามเณรสังกิจจะจึงเดินทางไปพร้อมกับโจร โดยมีพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยมองตามด้วยความโศกเศร้านะคะอาอย่างเช่นในภาพสามเณรสังกิจจะเนี่ยเดินไปแล้วค่ะโดยมีโจรเนี่ย ควบคุมตัวไปด้วยนะคะลูกอ่า ขณะที่หัวหน้าโจรเนี่ยกำลังทำพิธีอยู่นั้นสามเณรสังกิจจะได้นั่งสมาธิค่ะแผ่เมตตาจิตไปยังหัวหน้าโจร เมื่อหัวหน้าโจรยกดาบฟันลงที่คอสามเณร สามดาบเนี่ยนะคะได้งอพับค่ะเข้าหากันเหมือนในคลิปวิดีโอนะคะนักเรียน หัวหน้าโจรเนี่ยจึงดัดดาบใหม่ ให้ตรงแล้วฟันซ้ำ ดาบก็งอเหมือนเดิมอีกครั้งค่ะลูก จึงเปลี่ยนดาบค่ะและทดลองเนี่ยอีกหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรสามเณรได้เลยนะคะลูกหัวหน้าโจรสำนึกผิดจึงกลับใจ และขอบวชค่ะพร้อมด้วยบริวารสามเณรสังกิจจะได้พาโจรทั้งหมดเนี่ยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้อุปสมบทให้และทรงแสดงธรรมให้ฟัง พระสงฆ์เหล่านั้นได้ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยค่ะลูก อ่ะ เหมือนในภาพนี้นะคะ เหมือนกันเลยในคลิปวิดีโอที่นักเรียนชมไป อ่าหัวหน้าโจรเนี่ยกำลังประกอบพิธีพลีกรรมอยู่ โดยที่มัดสามเณรสังกิจจะไว้ แล้วก็ฟันดาบเข้าที่ต้นคอนะคะ ปรากฏว่า ดาบเนี่ยได้หักได้งอได้ม้วนเข้าหากันอ่า โอเค คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง ในเรื่อง พุทธสาวกเนี่ยที่ยกตัวอย่างของสามเณรสังกิจจะ มาให้นักเรียนดูแล้วก็รับชมในวิดีโอไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง เป็นผู้มีความเสียสละนะคะลูกเพื่อส่วนรวม ปฏิบัติเคร่งครัดในพระธรรมวินัย และมีจิตเมตตารู้จักให้อภัยแก่ผู้อื่นนะคะอ่าเพราะฉะนั้นให้เด็กๆเนี่ย เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะลูกอ่ามันทำความดีความดีก็จะติดตัวเรานะคะอ่า โอเคมาถึงแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบอ่า ทบอ่าตอบคำถามครูป๋อมสักสองข้อวันนี้ไม่ไม่เยอะนะคะอ่า ข้อที่หนึ่งเพราะเหตุใดสามเณรสังกิจจะ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้กล้าหาญคะลูกข้อที่หนึ่งเสียสละชีวิตตนเองแทนหมู่พระสงฆ์ข้อสองตั้งใจศึกษาหลักคำสอนอย่างมุ่งมั่นข้อสามปฏิบัติธรรมในป่าอย่างกล้าหาญข้อสี่พาโจรเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าข้อไหนคะ โอเค ไปค่ะข้อที่หนึ่งเก่งมากเพราะว่าอะไร เพราะคุณธรรมของสามเณรสังกิจจะคือเป็นผู้มีความเสียสละ ทำตนให้เป็นที่พึ่งและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะอ่ะ ข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่แบบอย่างที่ดีของสามเณรสังกิจจะไม่ใช่นะคะลูกข้อที่หนึ่งมีเมตตาข้อที่สอง มีความทะเยอทะยานข้อที่สาม มีความเสียสละข้อที่สี่ มีความใฝ่รู้ข้อไหนคะ โอเค ข้อที่สอง เพราะไม่ใช่แบบอย่างของสามเณรสังกิจจะ นอกนั้นก็คือเป็นแบบอย่างนะคะ มีเมตตา มีความเสียสละ และมีความใฝ่รู้นะคะลูก อ่า โอเค จบกิจกรรมเรื่องพุทธสาวกไว้ในกิจกรรมที่หนึ่ง แต่เรายังไม่ได้จบในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้จะมีสามกิจกรรมนะคะลูก อ่ะ เราเรียนไปแล้วหนึ่งกิจกรรมก็คือพุทธสาวก อ่ะ ก่อนที่จะไปกิจกรรมที่สอง ต้องทำแบบทดสอบก่อนในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ในหน้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นะคะลูก อ่ะ โอเค ในชั่วโมงเรียนสังคมวันนี้ก็จบพอแค่นี้ แล้วเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดเลยนะคะ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวครูป๋อมอ่ะ จะมาตรวจ นะคะ พอครูป๋อมขอตรวจแล้ว เด็กๆไม่เสร็จเนี่ยนะคะ ไม่ได้นะคะลูก โอเค แล้วมา เรียนต่อในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ